สวัสดีจ้า ไหว้ปู่ เกาะกลางน้ำนะคะ บึงโขงหลงค่ะใกล้ถึงแล้ว
ไม่นอ
คือ คลื่นแรงมาก นี่ค่ะผู้ร่วมทริปสายบุญเรา แม่ม่านแม่วูด ใกล้ถึงแล้วค่ะใกล้ถึงแล้ว <laughs> คลื่นแรงมาก ยังไก่คลื่นยังแรง สาธุมาในบุญด้วยกันนะคะคุณค่ะอันผู้มันกลับมาแล้วทั้งคุณ รู้เขาไหว้เสร็จแล้วนะคะกลับมาแล้วจากเกาะกลางน้ำนะคะ นี่เราก็จะไปที่เกาะกลางน้ำกัน ไหว้ปู่อือรือค่ะเกาะกลางน้ำนะคะ ส่วนไปแห้งๆ สายบุญสายทานนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ หัวนั่งอยู่หัวเรือเลยนะคะนี่ หัวเรือเลยค่ะ <laughs> ใกล้ถึงแล้ว โอ้ยน้ำกวางไงค่ะเด้อค่ะเด้อ ท้องใหญ่ไพศาลมาก หลับไปแล้วค่ะ <laughs> หลับไปยังค่ะ
อย่างค่ะอากาศเย็นสบายมากเลย
<laughs> เย็นมากเนาะแม่เนาะ
แปลก แปลกมาก
ตามมาเลย
อยู่ข้างนอกมันร้อนเนาะแต่พอเราลงมาในเรือ
เย็น
แล้วมันเย็นแบบเย็นสบายมาก
แตกต่างแตกต่างเลยเนาะ
อากาศดีอากาศดีอากาศดีมากค่ะ
ยิ่งใกล้เกาะ แต่หลังข้างหลังรับไปนั่น
กำลัง
ฝันเอาเลขกี่ เลขก็ได้ <laughs> เขาแนะนำให้เรามาพักที่นี่เหรอแถวนี้เหรอ
ใช่เขาบอกว่าวิวมันดี
เหรอ
คิดว่าน่าเราน่าจะไปพักใกล้ๆ
แถวเที่ยวเนาะเออแต่ตรงนี้มีน้ำให้เล่นนะคะ
ทางโน้นดีกว่าเนาะ
<laughs> มีน้ำให้เล่นนะคะตรงนี้ เบื้องขึ้นน้ำ
น้ำสวยเนาะ
ขึ้นมาก
แปลกที่มันเย็นอ่ะ มันเย็นอ่ะ
มันแดดมันร้อนเนี่ยมันเย็น เป็นเย็นๆเนาะ คุณพ่อขับเรือ พ่อมาเด้อมาเชียร์น้ำกันเด้อพ่อ <laughs> เย็นดีขนาดเด็ดๆนี่นี่ลงเรื่อยไม่เรื่อยมากนี่เย็นสวยสวยเลยมาไหว้ปูลือจ้าไก่หอดแล้วนี่ เกาะเกาะกันอยู่ทางนี้ ข้างหน้าเกาะ ไก่หอดเกาะแล้ว มาเอาบุญน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อถูกเลขถูกเบอร์น้ำกัน
มาเดินทั้งอีก
บึงอำเภอบึงโขงหลงค่ะ โอ้ยผุนเรียกเขาจะจอดยืนเกาะเต็มเลย ใกล้ถึงแล้วนะคะที่นี่มีมนต์ขลัง <laughs> โอ้ย บอดักจ้าพ่อ เหี่ยวทั้งโขงเรียบร้อยแล้วบุญบาปบ้าบาปลาหลายถอบ <laughs> ลาใส่แพมเพิร์ด <laughs> ใกล้ฮอดแล้วค่ะมันใกล้ฮอดแรกนี่ มูเตรู มาเบิ่งเห็นเห็นกับตากระโดเขาเจ้าคือบางามคือบานั่นแถอีหลีเป็นซุ่มเป็นเย็นขนาดแดดร้อนๆได้มั้นี่ ลงเยี่ยมาแล้วโอ้เย็นซวยซวยอยู่ จะเป็นเกาะสามเกาะด้วยค่ะ เอออันนี้เกาะข้างหน้านี่เกาะหนึ่งแล้วก็อีกเกาะพุ่น พี่สามหม่องว่าสันวาเพิ่นวา ค่าเรือคนละหนึ่งร้อยนะคะ ค่าใบสีน้ำ มามีตูมาบุญน้ำกัน มาบุญกันยาย โศกอมาน บึงโขงหลงจ้าบึงโขงหลง ไก่ฮอดแล้วค่ะ ข้างหน้าเป็นเกาะด้วยค่ะ เป็นเกาะกลางน้ำ ถ้าคุณก็จะเป็นอีกเกาะหนึ่ง อันนู้นเป็นอีกหนึ่งเกาะนะคะ ก็จะมีเรือพานักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ มาไหว้สักการะบูชาพ่อปู่แม่ย่าเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหลายค่ะ หลายหม่อง คนก็หลายคนรถเรือหลาย โอ้ยเย็นสวยๆอยู่พี่น้องเบื้องน้ำเนาะ น้ำกว้างคัก กว้างไงคัก เรือนักท่องเที่ยว จะเป็นเกาะกลางน้ำเลยคุณเจอ เกาะกลางน้ำเกาะใหญ่มาก โอ้เย็นย้ายเย็นจ่วยจ่วยอยู่ เย็นทั้งเข้าหอนห้อนแม่แดดแดดไม่ลงมาเย็นจ่วยจ่วยใช่ไหม คลื่นก็แห้งคลื่นน้ำก็แห้ง
ไป ไปเวทเจ็ด
มาแบบ private jet มากค่ะเหมารำ <laughs> เหมาลำห้าร้อยมาค่ะ private jet ฮอดแล้วค่ะฮอดแล้วฮอดแล้ว มาถึงแล้ว โอ้หลายคนหลายแต่ละเนาะ
ปีนี้นกที่ยังค่ะ ตรงนี้นะ
นกน้ำ
นกตูเรามาก่อนนี้ก่อนเนาะ อุ้ยดูพูด
ดูคลื่นค่ะ สาธุสาธุ หลานว่าพอมาเห็นกับตาแต่เนาะวันนี้ โอ้ยลูกหลานว่าเพิงบุญบารมีและปูเด้อ
เกิดเมาเลี้ยวจ้ะ เกิดเมาเลี้ยวจ้ะ
เป็นเกาะกลางน้ำนะคะ ท้องฟ้าก็เปิดเป็นใจค่ะก็ค่ะเด้อมื้อนี้มันมีเมฆครึ้มมันมีฝน <laughs> เออฝน ไปเทียบทางมึงนี่เด้อค่ะเด้อ มาน้ำกันไปน้ำกัน อันนี้เขาเรียกว่าเกาะอะไรนะ
เกาะดอนเกาะดอนโม เกาะดอนโม
เกาะดอน ดอนโพ เกาะปู
เกาะโม
อันนี้เกาะใหญ่เลยใช่ไหมคะ
เกาะปูเกาะดอนโพ
อ๋อ อันนี้เรียก
เกาะดอนโพจะเป็นเกาะปู
เกาะดอนโพเป็นเกาะปู่นะคะพ่อปู่จะประจำอยู่ที่นี่นะคะ ซุ่มหยินแห้งค่ะพี่น้องว่าเด้อบ่ได้มีโอกาสได้มากกับมาเด้อค่ะเด้อบึงโขงหลงค่ะ ทางขึ้นแล้วค่ะ เราจะขึ้นไปบน เกาะกันนะคะ มาถึงแล้ว โอ้เพิ่นก็สิวนไปหาเขาทางพุ่น เทียบท่าเรือก่อนค่ะ ใส่สุสีมันด้วยค่ะเด้อมัน อืม กำลังเทียบท่าค่ะแม่
เนี่ยกำลังเทียบท่า
เอา มันมาลัดคิวเฮา
บ่แม่นต้องเฮามาลัดคิวเพิ่น เป็นตัวถ่ายอยู่
ใส่บุญใส่มูตรงมาด้วยค่ะเด้อ ชมบรรยากาศล่อเทียบท่าก่อนค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์สาวรู้เลยนะคะเด้อพี่น้อง <laughs> สาวรุซี่ พาเพลิน ขึ้นกันค่ะขึ้นเทียบท่าก่อน โอ้โห เป็นนี่ยาย
เออนั่นแหละ นี่ก็ได้ของ เดี๋ยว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 ใจเย็นๆให้นั่น
ใจเย็นค่ะเด็ก ใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็น
มันต้อง เลี้ยงเลี้ยงเขาไหม
อย่าแง่กันอย่าแง่
อย่าแง่กัน
ให้ขึ้นเกาะละค่ะ ขอป้อนน้ำกันนะคะเด้อ
โอ้ตื่นแล้วโอ้ ตื่นแล้วธรรมดาเลยเนี่ยเอาวิ่งเลย รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ถึงบนนี้แล้วค่ะ ผู้ใหญ่สามสิบ ฉันห้อน
ทีละหนทีละหน อ่ายุดเอาเวียนเหมือนเดิม ตื่นแล้วใครเนี่ยตื่นแล้ว
มาลงชื่อเร็ว
ครับผม
เชียร์ในเชิญนะแม่เชียร์รถแม่ แม่ไปจูดมัน
เอาเก้าอี้มานั่งโอ้ ได้การป่ะ เออเอาเก้าอี้มานั่งอยู่ได้เหรอ เมื่อกี้เรานอนหลับใครนอนหลับเอา
ค่าเข้าคนใหญ่ผู้ใหญ่สามสิบนะคะเด็กยี่สิบค่ะ ไปเฮ็ดดีเนาะ ดูงานไว้แม่ไปเฮ็ดอยู่โคบันจะของ <laughs> โคกหาเฮ็ดได้หลายนี่
มึงเป็นเจ้าแม่
เป็นพฤษีนั่น
บ่ให้มึงให้มึงเป็นอะไร เป็นพระฤาษี
ฤาษีนี่ปลายเห็ดนั่น โอ้อันนี้เป็นอาณาเขตของวัดเนาะบ่ นี่พระมาประจำเลยเนาะ เสียงของดังมาหอดพี่ดิแล้วก็จุดที่นี่ บรรยากาศด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคนกลับมากับกดไหนสาวรู้วันนี้ด้วยค่ะเด้อ
ส่วนอยู่ แต่ไม่พอดีมีทางส่วนอยู่ ส่วนที่หลัง ตกเสร็จแล้วก็ อืม ควรมาก่อน นี่คือ
อยากโตนน้ำไหมมันอย่างดอก <laughs> น้ำมันเป็นตะเย็นไหมเนาะ เอาคนก็ขึ้นหลายจัง ใช่ไหมนะเพิ่นว่า ให้อ่านให้ครบเป็นหนังสือ บริเวณด้านในนะคะ นะคะแม่กุ๊กไก่สาธุน้ำกันจ้าเอาบุญน้ำกัน
ไม่รู้ไม่รู้ก็มาใช้อันนี้สิ ใบสีแล้วก็มีธูป
เอาสิ
จะไปเอาธูปมาจากไหนไปบูชา
ก็ฉันไปหยอดมั้งพันนี้สักเศร้าหนึ่ง
ที่เตอร์สาว
<laughs>
อีเตอร์สาว่าเพิ่นก็มีให้ใส่ผีผู้ละอันอยู่นี่แหละ
ลืม
เขาก็มีให้อยู่นี่แหละ
<laughs> เอออันนี้ก็ไหวอันนี้ก็ไหวอันนี้จุดข้อเลข
ควรจะวางแล้วก็มาถือเอาของตัวเองได้แล้วค่ะ
อ๋อนี่ มีด้วยจะไปจูดเลข
บาทนี้
<laughs> เอาไปจูด
บัดนี้เจ้าต้องเอาอันนี้ใช้ในนี่บัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้
หมากพูดดิ จะมีหมากมีพลูนะคะแต่เครื่องไหว้ค่ะ
ใส่ไว้ในนี้ ทำ ทำหมากทำพลูแล้วก็ยาสูบ
อืม พกไป
แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงมาทันเร็ว
มุกเทชแนล
โอเคของแม่รู้แล้วแล้วจ้ะ ของของข่อยบ่มีกล้วย <laughs> ของข่อยบ่มีกล้วยแบบนี้
บ่ ก็ใส่ถุงมาให้
แม่นจ้ะ
ไว้ห้อย
โทรศัพท์เนี่ยมาจุดธูป
ปากแรนกันเลยต้นได้บุญหลาย
มาทางพี่
ไม่มีคน มันจนถือไฟป่ะ อ๋อใหม่ป่ะเนี่ย ใหม่ สาธุพ่อปู่เจ้าขา ผู้ติดตามลูกมีแต่โชคมีแต่ลาภทุกคนนะเจ้าค่ะสุขสมหวังดังปรารถนาพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตเจ้าค่ะ สาธุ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 
นี่ก็ อธิษฐานเสร็จยัง
จ้ะ
อธิษฐานเสร็จแล้วไปปักธูปตรงนั้นนะ แล้วก็ออกจากตะกร้านะ ออกจากตะกร้าก็ไปโปรยดอกไม้นะ
จ้ะ โปรยนี้ จะเอาตะกร้ากลับ
ตั้ง ตั้งตรงนี้ เพื่อนอยู่ไหน
อ้าวไปไหนกัน
เพื่อนอยู่ไหน
<laughs> อ๋อโน่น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 ไปโน่นกันแล้ว
ตั้งด้วยกันก็ได้ครับ ตั้งด้วยกันก็ได้จะได้โปรยดอกไม้
โทษค่ะ เอาไม่มั่นดิ ยาย
ตั้งแล้วก็ดึงเอาดอกไม้ไปโปรยนะครับนะแล้วก็เปิดขวดน้ำด้วย เราเราโปรยดอกไม้แล้วก็เอาน้ ไปกวดนะ
อ๋อ เด้อร้านสมปรารถนาเด้อ
อืม สาธุเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆกันน่าจะคุมเลย
เพิ่นบ่อยเฮาเอาน้ำเดี๋ยวไปตั้งบางหันไปประกวด
อืม อืม ต้องจะไม่ปลอดภัย ยูทูบเบอร์
ทูบฉันจะใส่ละ ทูบฉัน ไปกวดไหน น้ำไม่กวดตรงไหนคะ
ขวดต้นไม้ได้
ต้นไม้ใช่ไหม
เราเดินรอบๆไหมเราเดินเดินรอบๆเดิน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 เป็นรอบๆทางโน้น
เอาแม่ม่านล่ะ
แล้วแล้วจะวนมานี่แหละ
แล้ว
แล้วที่เราที่วนมานี่แหละแล้ว
ขณะน้ำที่เรามานั่นแหละกวดให้ปู่ด้วย
อ๋อ ต้นไม้ไง
เชียงรายเชียงราย สุริยะพรชัยนาคราช
แม่กวดน้ำยังกวดแล้ว
กวดแล้วปะ
เชียงรายเชียงบู
พี่ก็กวดใต้ปีต้นไม้ต้นโพพี่
เมืองรัฐพานคร ขอเชิญปู่มาดูลูกหลานมาจากกรุงเทพมหานคร เชียนมนตรีบูปตราเชียนเชียนตะบันเทียนัทนัน พัฒนันนัทอ่าเชียบรเชียนบูปรเชียบูเดเชียบรนขอเปิดบุญเปิดจักรวาลเปิดทรัพย์เปิดโลกพระพุทธเจ้าเปิดโลกปู่อือลือเปิดทรัพย์ ขอความเจริญรุ่งเรือง แก่คุณนันทนัน
เปิดไหมเนี่ย ได้อันจับลูกบอลอยู่บ่ นี่ไงอยู่ตรงนี้เนี่ย จับอยู่บ่
เจ็บปนันทีอ่ะ นางหลับไหว้ครู ทุกครั้งต้องไหว้ครูทุกครั้ง เออมาซินเจอมันจะได้เจอ่ะทีมงาน ถือไม้ดิยูทูบเบอร์จะไปแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุจ้ะพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุมาริกุมาโลบริโสโลโลทันตากาโลเอสหิมาขมาขอนิมนต์หลวงปู่ใหญ่ปู่เทพปู่ดอจงมาเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานสาธุข้าพเจ้าขอถวายธูปถวายเทียน ดอกไม้บรรจงธูปเทียนโซลาขอคิ้วขอตาขอปัญญาของข้าพเจ้าดังพระมโหสถขอให้น้ำใจอดดังพระใจดีขอให้มั่งขอให้มีดังศรีถนนชัยนึกอย่างไรขอให้ได้อย่างนั้นนิพพานะปัตโยโหตุพุทธบูชามหาเทชวันโตธรรมบูชามหาเทชวันโตสังฆบูชามหาเทชวันโตสาธุพระเจ้าขอบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณปู่ย่าตายายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อิทธิฤทธิพุทธานิมิตังทิสวานตังครูแนะครูนำครูสั่งครูสอนครูรักครูจำครูเพชรฉลูกันครูฤาษีนรอดครูฤาษีนารายณ์ครูฤาษีตาไฟครูฤาษีตาวัวครูฤาษีทั้งร้อยแปดพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการทเวสสุวรรณท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระเพลิงและพระพายเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองบึงบานเจ้าทานน้ำไหลจงมาเป็นสักขีพยานพร้อมทั้งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ดวงวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ดวงวิญญาณที่มีฤทธิ์สถิตอยู่ณที่แห่งนี้จงมาอวยพรให้แก่หมู่ข้าพเจ้าให้มีความสุขความเจริญเจริญสุขเจริญธรรมเจริญร่ำเจริญรวยเจริญสวยเจริญงามสายพระพันกายธรรมะคาถาโสถิมโนสัญญาสายพระพันกายนะธรรมนาคาโสถิมโนสัญญาการยังอย่างสายยุงว่าหนนี้จากเหล็กไหลจากดิ่งมโนสัญญาอีกไม่นาน